ถึงสิเกิดบ้านนอกคอกนาบ้านป่าขาดอน บ่ร่ำรวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น แต่ว่าเฮามีวัด มีว่ามีครูบาอาจารย์ มีพี่มีน้องที่ฮักศีลฮักธรรม เฮามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างน้อยๆนี่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีเฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดี เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว พระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี หว่านพืชจั่งใดก็ได้ผลจั่งซั้น อ่อนซ่อนเจ้าของภูมิใจในเจ้าของ แม่นสิเกิดบ้านนอกคอกนาทุกข์ยากปากหมองบ่ร่ำบ่รวยบ่สวยบ่งาม แต่เฮามีโอกาสได้เข้าวัดได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม เป็นผู้บ่ประมาทได้ยินเสียงปากเสียงเว้าของครูบาอาจารย์ น้อมนำลงสู่การประพฤติปฏิบัติ ซ้ำนี่เฮาก็พอแห้งอะเนี่ยโยม เป็นบุญล่ะเด้เนี่ย เกิดปีติเกิดความอิ่มใจแล้วก็ตั้งตนในความบ่ประมาทอีก อันนี้หมายถึงบุญ เฮ็ดปั๊บก็เกิดความสุขใจอิ่มใจปั๊บ คันเฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดบ่อยๆ เฮ็ดดูๆ จิตนึกตั้งแต่ถึงคุณงามความดี บัดเจ็บ บัดป่วย บัดไข้ บัดหนาว บัดสิล้มสิตาย นิมิตที่มันดีมันงาม นำพาดวงจิตดับปุ๊บไปสู่สุคติ คันมันเฮ็ดดูๆ อันนี้หมายถึงดีเด้ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เข้าวัดเข้าว่า สร้างน้ำทำบุญมีจิต เอื้อเฟื้อเกื้อกูล คันมันเฮ็ดดูๆบ่อยๆ จิตมันเที่ยวทางนี้ดูหั่นดอก มันก็ง่ายต่อการสิเกิดสิ่งเหล่านี้ในการจูงจิตไปสู่สุคติ ดับปุ๊บก็ไปสู่สวรรค์ วันเวลามันผ่านไปเร็ว ที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือ มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า ผ่านแล้วผ่านเลย แล้วเอาความแก่ให้เรา เอาความพลัดพรากให้เรา พาความตายใกล้เราเข้ามา ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เราก็ยังเผลอ เราก็ยังมัวประมาท เหมือนกับว่าเราจะไม่ตาย หรือบางคนก็เชื่อว่าตาย แต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรือยังไง จึงมัวเพลิดเพลิน มัวกินมัวเล่น มัวสนุกสนานแข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบ กดขี่ข่มเหงชิงดีชิงเด่น ถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ ก็น่าเสียดายชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา ประโยชน์ที่ควรจะได้ มันกลับเสียไป